คุณเชื่อไหมว่ารูปปั้นหินขนาดยักษ์กลางทะเลทรายนี้ อาจเก่าแก่ยิ่งกว่าพีระมิด และอาจไม่ได้ถูกสร้างโดยมนุษย์ในยุคที่เราคิดไว้ สฟิงซ์ปริศนาแห่งอียิปต์โบราณ สฟิงซ์แห่งกีซ่า เป็นรูปปั้นหินทรายที่มีร่างเป็นสิงโต หัวเป็นมนุษย์ตั้งตระหง่าอยู่ข้างพีระมิดของฟาโรห์คาเฟ เชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อปกป้องวิหารและพีระมิดเป็นสัญลักษณ์ของพลังและปัญญา นักวิจัยบางคนพบร่องรอยน้ำกัดเซาะรอบฐานของสฟิงซ์ทั้งที่บริเวณนั้นเป็นทะเลทรายมานานนับพันปี นั่นหมายความว่ามันอาจถูกสร้างขึ้นในยุคที่พื้นที่แห่งนี้มีน้ำ และถ้ามันเป็นจริง นั่นอาจแปลว่าสฟิงซ์จะมีอายุมากกว่า 10,000 ปี บางทฤษฎีถึงขั้นเชื่อว่าสฟิงซ์อาจไม่ได้สร้างโดยมนุษย์ในยุคนั้น แต่มันมาจากอารยธรรมที่ล่มสลาย หรือบางทีอาจเป็นฝีมือของผู้มาเยือนจากต่างดาว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีข่าวลือว่าห้องลับใต้สฟิงซ์ห้องเก็บความลับของโลกโบราณ แต่รัฐบาลอียิปต์ไม่เคยอนุญาตให้ใครขุดลงไป แล้วคุณล่ะเชื่อว่าสฟิงซ์มีเพียงแค่รูปปั้นโบราณ หรือมันคือปริศนาอาจพลิกประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมนุษยชาติไปตลอดกาล